โดยเจ้าของบ้านพี่มนูนะครับก็คือมีโจทย์ที่ว่ามีแอร์อยู่หนึ่งตัวปั๊มน้ำอัตโนมัติอีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งแอร์ขนาด สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู เปิดกลางวันตลอดนะครับคือเป็นห้องโถงห้องรับแขกนะครับนั่งดูทีวีนั่งกินข้าวกันก็คือเป็นบริเวณโซนกลางของบ้านนะครับซึ่งแอร์ตรงนี้เปิดกลางวันตลอดแถมค่าไฟตอนนี้ที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับแกก็เลยติดต่อมาว่าอยากติดตัวที่มันประหยัดค่าไฟกลางวันไอ้เฉพาะแอร์ตัวนี้ได้ไหมเนี่ยครับ สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพจดีพร้อมโซลาร์เซลล์แล้วก็ดีพร้อม Power Engineering ทุกท่านนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับช่างทิววันนี้จะพามาดูงานติดตั้งนะครับอยู่กันที่บ้านท่าโพสีอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมาติดเจ้าตัว Off Grid Hybrid ขนาด สามพันห้าร้อย วัตต์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เช่นเคยขวัญใจพี่ๆป้าๆน้าอานะครับก็คือเน้นประหยัดไฟกลางวันนะครับโดยเจ้าของบ้านพี่มนูนะครับก็คือมีโจทย์ที่ว่ามีแอร์อยู่หนึ่งตัวปั๊มน้ำอัตโนมัติอีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งแอร์ขนาด สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู เปิดกลางวันตลอดนะครับคือเป็นห้องโถงห้องรับแขกนะครับนั่งดูทีวีนั่งกินข้าวกันก็คือเป็นบริเวณโซนกลางของบ้านนะครับซึ่งแอร์ตรงนี้เปิดกลางวันตลอดแถมค่าไฟตอนนี้ที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับแกก็เลยติดต่อมาว่าอยากติดตัวที่มันประหยัดค่าไฟกลางวันไอ้เฉพาะแอร์ตัวนี้ได้ไหมเนี่ยครับเราเลยมาติดเจ้า Off Grid Hybrid สามพันห้าร้อย วัตต์ตัวนี้นะครับแถมยังเอาไปช่วยจ่ายปั๊มน้ำอัตโนมัติภายในบ้านด้วยซึ่งปั๊มน้ำอัตโนมัติภายในบ้านเต็มที่ก็ไม่เกินห้าร้อยวัตต์นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้างานนะครับติดตั้งอินเวอร์เตอร์บริเวณไหนแผงโซลาร์เซลล์ยี่ห้ออะไรนะครับรอบนี้อินเวอร์เตอร์เราไม่ได้ติดภายในบ้านบริเวณตู้ main นะครับเราจะติดไว้บริเวณด้านนอกบ้านบริเวณแถวโรงรถนั่นเองนะครับส่วนแผงโซลาร์เซลล์ก็ติดบนหลังคาเมทัลชีตนะครับบ้านลูกค้าเป็นแผงอะไรติดลักษณะหน้าตาแบบไหนเดี๋ยวผมจะพาไปชมกันครับ โอเคโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับแผงโซลาร์เซลล์เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูบริเวณติดอินเวอร์เตอร์กันก่อนนะครับตอนนี้น้องๆกำลังติดเครื่องอินเวอร์เตอร์กันอยู่นะครับยังไม่แล้วเสร็จบริเวณที่เราติดตั้งนะครับจะอยู่ ด้านนอกบ้านนะครับอยู่บริเวณโรงรถของบ้านนะครับผมไม่ได้ติดตั้งใกล้ตู้ main เหมือนเดิมแล้วนะครับด้วยที่ว่าโมเดลใหม่รุ่นใหม่นะครับเรามีการเพิ่มพัดลมระบายความร้อนเข้าไปนะครับมันจึงทำให้มีเสียงดังขึ้นระดับหนึ่งเลยนะครับก็เลยติดไว้ข้างนอกนะครับบริเวณถ่ายเทอากาศสะดวกแล้วก็เสียงไม่รบกวนภายในบ้านนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือฝนจะต้องไม่สาดนะครับความชื้นจะต้องไม่เข้าบริเวณที่เราติดตั้งนะครับอยู่บริเวณโรงรถของบ้านนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูบริเวณแผงโซลาร์เซลล์กันนะครับเดี๋ยวปล่อยให้น้องลุยงานกันต่อนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมผมปีนขึ้นมาบนหลังคานะครับตามแนว <laughs> ปีนขึ้นบันไดนี้มานะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับที่เราติดอยู่บนหลังคาบ้านลูกค้านะครับบ้านพี่มนูเป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับนี่หน้าตาแผง เป็นแผงยี่ห้อลองจินะครับ mono half cell ขนาด สี่ร้อย วัตต์นะครับซึ่งเป็นแบรนด์เทียวัตต์นะครับไฟมาเต็มคุณภาพดีนะครับผม mono half cell ลองจิ สี่ร้อย วัตต์นะครับแผงที่เราติดตั้งนะครับ อยู่บนหลังคาที่หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกนะครับเนี่ยพระอาทิตย์อยู่ฝั่งนี้ แต่ค่าผมแนะนำทิศที่ดีที่สุดก็คือหลังคาที่หันหน้าทางทิศใต้นะครับแต่ด้วยที่ความพื้นที่บ้านลูกค้าแม่อำนวยนะครับหลังคาทางทิศใต้นะครับก็โดนเงาบ้านฝั่งนั้นบังส่วน หลังคาฝั่งด้านตะวันออก ตรงนี้ครับถามว่าติดได้ไหมติดได้ครับแต่ จากการที่คุยกับลูกค้าคือส่วนใหญ่แกจะเริ่มเปิดแอร์ตั้งแต่ประมาณ สิบโมงนะครับเลยมองว่าช่วงถ้าติดแผงฝั่งนี้ด้านตะวันออกที่แดดช่วงเช้ามาจะยังไม่ได้ค่อยใช้ไฟจากแสงอาทิตย์เท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะได้ใช้ไฟตอนบ่ายนะครับเพราะแกจะเริ่มเปิดแอร์ตั้งแต่ สิบโมงเย็นๆเลยก็เลยแนะนำว่าติดฝั่งนี้ดีกว่าตะวันตกนะครับจะได้ชั่วโมงแดดที่มากขึ้น เหมาะสมกับพฤติกรรมการใช้ไฟของลูกค้าด้วยนะครับเราก็จะเดินท่อเป็นลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งท่อที่ใช้ก็เป็นท่อแต่ถ้าเป็นงาน on grid เราจะเดินเป็นท่อเหล็กนะครับแต่ด้วยที่ความนี้เป็น off grid hybrid นะครับตัว สามพันห้าร้อย วัตต์เราเลือกจ่ายเฉพาะแอร์แล้วก็ปั๊มน้ำอัตโนมัติภายในบ้านนะครับจึงแล้วก็ไม่ได้ขอขนานการไฟฟ้าจึงไม่จำเป็นที่จะต้องเดินไฟเป็นท่อเหล็กรางเหล็กนะครับต้นทุนจะสูงลูกค้าก็ต้องจ่ายเงินเยอะนั่นเองนะครับ โอเคเราดูแผงบนหลังคากันไปแล้ว เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่ติดตั้งเสร็จ sync ระบบทุกอย่าง on ระบบทุกอย่างครับจะให้ดูว่าแดดวันนี้ช่วยลด ประหยัดไปได้เท่าไหร่ด้วยสภาพอากาศวันนี้นะครับหน้าฝน แดดก็จะประมาณนี้นะครับเมฆเยอะนะครับ เวลาก็จะ สี่โมงเย็นแล้วนะครับตอนนี้ก็บ่ายสามแล้วนะครับเดี๋ยวพอ sync ระบบ on ระบบทุกอย่างเสร็จแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูกันว่าประหยัดลงไปได้เท่าไหร่หากไม่เปิดแผงโซลาร์เซลล์ใช้ไฟบ้านอย่างเดียวแอร์กินเท่าไหร่พอเอาพลังงานจากแผงมาช่วยแล้วลงไปได้เท่าไหร่โอเคครับเดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่ sync ระบบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมผมเข้ามาในบ้านเดี๋ยวผมเปิดแอร์ในห้องโถงนี้นะครับ ห้องนั่งเล่นของบ้านห้องใหญ่สุด แอร์ สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะครับ เปิดเบรกเกอร์ แล้วก็เปิดรีโมท อ่าดังแล้ว ปุ๊บ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่อินเวอร์เตอร์กันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดู อินเวอร์เตอร์กันนะครับซึ่งเวลานี้ก็ประมาณสี่โมง สี่สิบนะครับจะช่วยประหยัดไปได้เท่าไหร่ด้วยสภาพแดดตอนนี้นะครับไม่มีแดดเลยนะครับ เมฆบังหมดเลยนะครับก็ลงประหยัดเท่าที่ได้นะครับ ผมก็เลยเอามิเตอร์มาคล้องให้ดูนะครับว่า ดึงไฟโซลาร์เซลล์เท่าไหร่ดึงไฟหลวงมาเท่าไหร่นะครับ ที่หน้าจอนี้นะครับ สังเกต ที่ มุม นะครับ ฝาบนนี้นะครับกินไฟจากหลวงนะครับ แปดจุดห้า แอมป์ หนึ่งพันเก้าร้อย วัตต์นะครับแอร์ สองหมื่นสี่พัน BTU นะครับส่วนโซลาร์เซลล์มันช่วย จ่ายไฟไปได้เท่าไหร่ในสภาพแดดตอนนี้นะครับ กระแสนะครับ ก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า แอมป์หรือตีไป หนึ่ง แอมป์นะครับด้วยความที่ว่าตอนนี้ไม่มีแดดแล้วนะครับเดี๋ยวผมวัดแรงดันด้วยนะครับให้ดูว่าแรงดันจากแผง นะครับตอนนี้ มาเท่าไหร่นะครับ อ่าผมจิ้มแล้วนะแรงดันจากแผง แรงดันจากแผงนะครับมาประมาณหนึ่งร้อย แปดสิบเจ็ดโวลต์ก็ มองง่ายๆนะครับ เอาพลังงานจากแผงมาได้อยู่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดวัตต์หรือหนึ่งร้อยเก้าสิบวัตต์นะครับก็คือเอาโวลต์คูณกระแสเมื่อกี้นะครับอ่ะ ดึงแผงมาได้เยอะแล้ว นะครับ ก็สังเกตเมื่อกี้นะครับแดดน้อยก็ดึงได้น้อยนะครับตามสภาพแต่ค่าแดดจะจัดก็จะดึงพลังงานไฟหลวงมาเยอะนั่นเองนะครับ ต้องขออภัยด้วยงานนี้เราเสร็จ เย็นนะครับอาจจะไม่บูหวาว้าวเห็นลงเหลือศูนย์แอมป์นะครับ อ่าโหลด นะครับ ทั้งหมดนะครับกินไฟบ้านดึงไป แปดจุดห้า แอมป์นะครับ ไฟหลวง นะครับดึงไป แปดจุดห้า แอมป์นะครับ โซลาร์เซลล์ช่วยจ่ายได้หนึ่งแอมป์ตอนนี้นะครับ ศูนย์จุดเก้า ก็ตีไปประมาณหนึ่งแอมป์ด้วยสภาพแดดที่ไม่มีแล้วนะครับตอนนี้ โอเค นะครับก็จบไปแล้วสำหรับงานติดตั้งที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับรอบนี้เราติดไว้ภายนอกบ้านนะครับ เพราะว่ากังวลเรื่องเสียงนะครับหากได้ยินเสียงก็จะดังประมาณนี้นะครับพัดลม ก็เลยไว้ภายนอกบ้านนะครับเพื่อไม่ให้รบกวนผู้ที่พักอาศัยภายในนะครับผม โอเคสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากประหยัดไฟตอนกลางวันนะครับที่มีแอร์ปั๊มน้ำตู้แช่อะไรพวกนี้นะครับ แล้วอยากเอาโซลาร์เซลล์มาลดค่าใช้จ่ายนะครับค่าไฟฟ้าก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับเอาตัวนี้ไปติดได้ Off Grid Hybrid นะครับ สามพันห้าร้อย วัตต์ไม่ต้องขออนุญาตการไฟฟ้านะครับเพราะเราเลือกจ่ายเฉพาะโหลดในที่นี้ก็คือแอร์นะครับแล้วก็ปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจก็โทรติดต่อสอบถามมาได้ทางข้อมูลข้างล่าง ไลน์ Facebook นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ